สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อ่าเคยไหมคะ เพื่อนๆที่ทำงานหนักอะค่ะ ตื่นเช้ามาแทบไม่อยากจะลุกออกจากที่นอนเลยนะคะ ยายแหววอ่ะเป็นเกษตรกรเนาะ ทำงานหนักตื่นเช้ามาปวดเมื่อยไปทั้งตัวค่ะ แล้วพอดีมีผู้รู้ท่านหนึ่งแนะนำนะคะ อ่าทำสมุนไพรพื้นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ทั่วทุกภาคมีกันแทบทุกครัวเรือนเนาะ ให้ให้ ยายแหววมาทำทานดู ยายแหววทำทานดู รู้เลยค่ะ ตอนนี้ความปวดเมื่อยเนี่ย มันคลายลงเลยค่ะ แล้วยายแหววก็เลยนำเคล็ดลับดีๆตรงนี้ มาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ งั้นเราลองมาดูกันเลยนะคะว่า สมุนไพรอะไรที่ยายแหววทานทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็มีนี้นะคะ กระชายค่ะ กระชายนี่ เป็นกระชายขาวนะคะ จะมีแทบทุกครัวเรือนเนาะ อ่ายายแหววทำทุกวันนี้นะคะ กระชายนี่จะใช้อยู่ ห้าสิบกรัมค่ะ หรือว่าครึ่งขีดนะคะ สองนะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวสดนี่แหละค่ะ อ่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ เวลายายแหววใช้จะใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ สามนะคะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งนี่ยายแหววจะใช้อยู่สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วส่วนผสมที่สี่นะคะ จะเป็นน้ำค่ะ น้ำดื่มเรานี่แหละค่ะ น้ำดื่มนี่จะใช้ขวดเล็กเนาะ ก็จะอยู่ประมาณห้าร้อยซีซี หกร้อยซีซีนี่แหละนะคะ งั้นเราลองมาดูเลยนะคะ วิธีทำกันนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ กระชายค่ะ กระชายนี่เราเอามาบดหรือว่าเอามาโขลกกับครกก็ได้ค่ะ เพราะของยายแหววนี่ใช้ครกเนาะ เป็นครกหินเนี่ยแหละค่ะ เพราะภาษาพื้นบ้านเราเนาะ เราทำกันง่ายๆนะคะ ไม่ถึงห้านาทีค่ะ เราทำตรงนี้นะ โขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็มาใส่ผ้าขาวบางนะคะ และส่วนที่สองนะคะ เราก็เอาน้ำ น้ำเปล่า น้ำดื่มนี่แหละค่ะ เทลงไปนะคะ เทลงไปที่กระชายเลยค่ะ ค่ะ เทลงไปแล้วนะคะ แล้ว เราก็ มาคั้นนะคะ คั้นให้น้ำกระชายออกค่ะ น้ำสี ข้นๆของกระชายนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่น้ำเราต้องใส่เยอะอีกนิดนึงเนาะ อ่า ก็จะเป็นหนึ่งขวดนะคะ นี่ยายแหววใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเพิ่มเติม แล้ว ส่วนต่อมานะคะ ก็คือน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ยายแหววจะใช้อยู่สามช้อนโต๊ะนะคะ นะคะ นะคะ น้ำมะนาว และส่วนที่สี่นะคะ จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี่สองช้อนโต๊ะเนาะ นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาคนเนาะ คน คนให้เข้ากันนะคะ อ่านะคะ แล้วพอเราทำเสร็จนะคะ ก็จะ ตักใส่แก้วเนาะ นะคะ จะประมาณนี้ค่ะ ยายแหววจะทานนะคะ อ่า วิธีทานนะคะ ยายแหววก็จะทาน ก่อนอาหารนะคะ แต่เพื่อนๆทุกคน จะทานก่อนหรือว่าหลังอาหารก็ได้เนาะ เพราะว่า ตรงเนี้ยยายแหววจะทานเช้ากับเย็นนะคะ สองเวลาค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาแนะนำมาค่ะ เพราะว่ากระชายเนี่ยเป็นโสมเมืองไทยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆลองมาทำดูนะคะ ไม่ถึงห้านาทีค่ะ เราก็จะได้ผลเนาะ แล้วพอเราทานน่ะจะรู้เลยนะคะ เพราะทุกวันเนี้ย ความปวดปวดเมื่อยของยายแหววอ่ะ มันคลายจริงๆค่ะ เพราะทุกวันนี้ทำงานหนักอยู่นะคะ ก็เลยเอาเคล็ดลับดีๆ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ